Vegetable ผัก เรามาเรียนรู้ชื่อผักและสรรพคุณของผักแต่ละชนิด เริ่มกันเลย Kale Kale หรือผักเคล ผักสีเขียวสารพัดประโยชน์ ขึ้นชื่อว่าเป็น superfood และ The Queen of Green วิตามิน K สูงสุด ดีต่อสมอง กระดูก และระบบเลือด ไฟเบอร์สูง แคลต่ำ ช่วยบำรุงสายตา แครอท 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 อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ เช่น เบต้าแคโรทีน วิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน C วิตามิน E ธาตุแคลเซียม ธาตุโพแทสเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก และยังมีสารสำคัญคือ สารฟอคารินอล Cabbage กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีดิบมีวิตามินซีสูง การนำไปปรุงอาหารควรใช้วิธีการนึ่ง จะช่วยคงคุณค่าของสารอาหารไว้ได้ดีที่สุด หรือจะรับประทานเป็นผักสลัดก็ได้ ทั้งนี้ไม่ควรนำไปนึ่ง ต้ม ผัดนานจนเกินไป นี่คือแตงกวา cucumber แตงกวา แตงกวามีสรรพคุณช่วยแก้กระหาย ลดความร้อนในร่างกาย ทำให้ร่างกายสดชื่น และช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น นี่คือพริก green pepper พริกหยวก สารแคปไซซินในผลเป็นตัวช่วยทำให้น้ำตาลในเลือดลดลง จึงช่วยในการบำบัดโรคเบาหวานได้ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ช่วยบำรุงเลือดลม นี่คือหัวไชเท้า radish หัวผักกาด มีสารลิกนิน ซึ่งจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายจากการเสื่อมของเซลล์ และมีส่วนช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ ลันลันถือถั่วลันเตา pea ถั่วลันเตา ยอดของถั่วลันเตามีเบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งช่วยในการบำรุงสายตาและผิวพรรณ Witch มันฝรั่ง หัวมีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิตสูง และช่วยป้องกันหลอดเลือดแข็งตัว ช่วยลดไขมัน โดยการใช้หัวมันฝรั่งมาปรุงเป็นอาหารรับประทาน ลันลันฟักทอง Pumpkin ฟักทอง มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนช่วยชะลอวัยและความแก่ชรา ช่วยฟื้นบำรุงสุขภาพผิวให้เปล่งปลั่งสดใส และช่วยปกป้องผิวไม่ให้เหี่ยวย่น หน่อไม้ฝรั่ง Asparagus หน่อไม้ฝรั่ง หรือ Asparagus มีไฟเบอร์สูงมาก กินเข้าไปแล้วจึงรู้สึกอิ่มอยู่ท้องได้ค่อนข้างนาน อีกทั้งยังเป็นผักที่ให้พลังงานค่อนข้างต่ำ Tomato มะเขือเทศ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื่นสดใส ไม่แห้งกร้าน มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดและชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย น้ำมะเขือเทศช่วยเพิ่มความสดชื่นให้แก่ร่างกาย Onion หัวหอม ช่วยป้องกันและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งต่างๆ ได้ เนื่องจากหอมใหญ่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก หัวหอมมีคุณสมบัติช่วยทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย ทำให้รู้สึกง่วง ช่วยในการนอนหลับได้สบาย Eggplant มะเขือ ผลสดใช้เป็นยาพอกบริเวณที่เป็นแผลอักเสบ ฝีหนอง หรือโรคผิวหนังเรื้อรังและผดผื่นคัน ลำต้นหรือรากนำมาคั้นเอาน้ำใช้ล้างแผลเท้าเปื่อย Long beans ถั่วฝักยาว ช่วยบำรุงกระดูกและทัน ช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน ฟอสฟอรัสมีส่วนช่วยเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต ไขมัน และโปรตีน วิตามินซี ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันการเกิดโรคหวัด Parsley ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูง ซึ่งช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย ผักชีฝรั่งมีประโยชน์ช่วยบำรุงกระดูกและทันให้แข็งแรง บรอกโคลี บรอกโคลี ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย ช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใส ชะลอผิวพรรณไม่ให้เหี่ยวย่น ช่วยบำรุงและรักษาสายตา สามารถป้องกันการเกิดต้อกระจกได้ Water spinach ผักบุ้ง มีส่วนช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส มีน้ำมีนวล มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการชะลอวัย ความแก่ชรา และชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย พาปายา มะละกอ มีส่วนช่วยกระตุ้นให้มารดามีน้ำนมมากขึ้น มะละกอมีส่วนช่วยในการบำรุงประสาทและสมอง มะละกอมีเอนไซม์ที่เป็นยาช่วยย่อยอาหาร ช่วยป้องกันลักปิดลักเปิด หรือเลือดออกตามไรฟันได้ Eat vegetable every day กินผักทุกวันกันนะเด็กๆ